สวัสดีค่ะ โตโยต้าแคมรี่นะคะ คันนี้ 85,000 บาท รถสวยๆ เล่มพร้อมโอนเลยค่ะ รถยนต์ปี 2000 นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดีมากเลยนะคะ วิ่งทางไกลได้ค่ะ ข้ามจังหวัดได้สบายนะคะ 85,000 บาทค่ะ รถสวยๆ ภายในกว้าง ออปชั่นการใช้งานล้นหลามค่ะ ทันสมัยแน่นอนนะคะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อย สีสันรอบคันก็ยังโดยรวมยังดูดีค่ะ ยังคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ ล้อแม็กทั้ง 4 ล้อค่ะ เล่มพร้อมโอน สนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นรถอู่ขายเองนะคะ สนใจติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ อัปเดตสถานะของรถยนต์กันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถนะคะสำหรับวันนี้ก็แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ